อือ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 โอ้ นี่นะครับเราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะครับเรากำลังจะแพ้นะครับ เอ้ยมึง คือว่าเกมนี้ก็คือกฎของเขาคือใครหัวถูกพื้นคนนั้นจะแพ้นะครับทั้งหมดมีห้าชีวิตนะครับ เรามาเล่นใหม่กันดีกว่า อุ้ย ก็เป็นกวนตีนโอ้ก็เป็นเกมที่กวนตีนใช่ย่อยอยู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะดันให้เขาไปอยู่ฝ่ายโน้น เออ เออ เฮ้ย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 อ้า โดนอีกแล้วกู มันได้สองแต้มแล้วนะครับ อู้นี่อย่างนี้สิอย่างนี้สิ อุ้ย อือโอ้ย มันยากยากอย่างนี้แหละ อืม โอ้ เราจะแพ้ไม่ได้ เออ มึงโอ้ <laughs> เลยโดนเองนะครับ เออ เราอยากเล่นเกมที่กวนตีนอย่างนี้นะครับ Description นะครับ อยากเล่นจัดเต็มครับ ให้แน่นอน อืม โอ้ มันจะโดนแล้วมันจะโดนแล้วมันจะโดนแล้ว มันจะโดนแล้วนะครับโอ้ โดนจะได้กู ไม่น่าเลย อืม อืม เออ อย่างนี้สิ อุ้ย อ้านี่ อืมมึงตาย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงโอ้โห เอ้ย เอ้ย มึงตาย คราวนี้รับรองมึงแพ้แน่นะ มึงอิช อิช อิช โอ้โอ้ อีกนิดเดียวโอ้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  โอ้ ก่อนตีนไปละ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห เท่ากันแล้วไง เนี่ยครับรอบตัดสินครับ อืม อืม รอบตัดสิน กูต้องชนะโอ้แพ้นะครับแพ้มันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากมันโหดเกินไปนะครับ อีกรอบครับ เป็นคนไทยต้องตัวตรงเว้ย มันก็ไม่เล่นกับกูเลย ว้ารับรองแน่นอน confirm <laughs> อุ้ย โอ้ยนิดเดียวกู อุ้ยนี่นี่การสปริงแบบสไปเดอร์แมน อุ้ยเอ้ย มันกับคนมีเรื่องแค้นนั่นน่ะมันกับบีบคอเลยแต่มันจับแขนเนี่ยนะครับ โอ้ โดนแล้วกู นี่ โอ้ มึงตาย โอ้ ครับตอนนี้นะครับ อ่ะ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  อ่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่า เราจะแพ้ไม่ได้ ลูกหลานของเรา โอ้โห กูแพ้ละครับแค่นี้ครับ ไม่เล่นละครับขอครับ